สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเจเอ๋ค่ะ
ไปค่ะ
พิมพ์ค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเรา สาม คนนะคะ จะมาขอรีวิวค่ะ เจ้า All New CX-3 นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ปีนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่เอ
ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานเนอะน้องปลายนะคะ
ใช่ค่ะ
มากันด้วยสีรุ่นย่อยค่ะ รุ่นเริ่มต้นค่ะ รุ่นเบสนะคะ ราคาน่ารักมากค่ะ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และรุ่นถัดไปนะคะ เป็นรุ่น Comfort ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ
ค่ะ และรุ่นตัวรองท็อปนะคะ ตัว Pro Active นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ
ค่ะ และตัวไฮไลท์เลยนะคะ ของคลิปนี้เลยค่ะ ตัวรุ่นสไตล์ค่ะ ในราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพัน ค่ะ ซึ่งเราจะมารีวิวตัวนี้นะคะว่าเขาแตกต่างจากตัว สองพันสิบแปด ยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ รถอยู่ข้างหลังเราเลยค่ะ
ค่ะ
นี่เลย
สีขาวเซรามิกตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัว limited สีเดิมของ CX-3 ตัวนี้เลยนะคะ มาในกันรุ่นแรกของปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะมาในกระจังหน้าห้าเหลี่ยมนะคะ เป็นตัวถ้าดูเผินๆก็จะคล้ายเดิมค่ะ แต่มีความแตกต่างอยู่บางจุดบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วชุดแต่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เรามากันในเครื่องยนต์ สองพัน นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสี่ นิวตันเมตรนะคะ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรด้วยกันเลยนะคะ แต่พอมาดูด้านข้างนะคะ จะเห็นเด่นชัดค่ะ ล้อแม็กเรามีการเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ยังคงล้อแม็กที่เป็นลายเดิมก็จริงนะคะ แต่มีการเปลี่ยนสีค่ะ ให้มีความโดดเด่นโฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะอ่าที่บอกนะคะ ชุดแต่งก็มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ ให้มีความโฉบเฉี่ยวและมีสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวไฟเลี้ยวค่ะ ก็มีการแต่งชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในดีกว่านะคะ ภายในสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องปายจะรีวิวภายในให้ดูนะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ และสำหรับด้านในของตัวรถ CX-3 สองพันยี่สิบ นี้นะคะ มาดูในส่วนของเบาะก่อนเลยค่ะ เบาะของเรานะคะจะเปลี่ยนเป็น two tone นะคะ two tone สีน้ำตาลขาวนะคะ รวมถึงเบาะหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วยนะคะ แล้วก็ในเอ่อรวมไปถึงในส่วนของคอนโซล แล้วก็ฝั่งประตูทั้งสี่ด้านของเราด้วยนะคะ ก็ซึ่งให้ความสวยงามนะคะมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็หน้าจอของเรานะคะ ตัวนี้เลย เอ็ม แซด ดี Connect นะคะ ของเรายังสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งจำเป็นมากๆเลยสำหรับคนขับรถนะคะในตอนนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่พอค่ะ ออปชันของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ iActive Sense นะคะ ของเรายังมีให้ถึง เก้า ตัวด้วยกันค่ะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกสบายนะคะ ภายในรถนะคะ ก็เราก็ยังมีให้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของเรานะคะ ก็ยังมีให้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงซันรูฟด้วยค่ะ ตัวนี้ของเราก็ยังมีให้นะคะ ถือว่าเลิศมากๆเลยนะคะ ในตัวนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ และด้านหลังนะคะก็จะมีตัวที่เก็บถาดเก็บสัมภาระให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถ เอส ยู วี นะคะ B นะคะ เหมาะสำหรับครอบเอ่อรถครอบครัวนะคะ ขนาดเล็กนะคะราคาน่ารักน่ารักนะคะ จับต้องได้นะคะ ราคาขยับจากตัว Mazda สอง ขึ้นมานิดเดียวเองนะคะ ราคาตัวนี้เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสน นิดๆนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้ามองเป็นตัวท็อปนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ กับตัวออปชันที่ได้นะคะ ถือว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนนะคะ เริ่มต้นดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมีตัวฟรีนะคะ ค่าแรงเช็คระยะให้ด้วย แล้วก็ตัวพร้อมรับประกันคุณภาพตัวรถให้นะคะ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ
ถ้าใครอยากทดลองขับนะคะ เจ้าแล้วอยากมาดูตัว CX-3 ตัวใหม่นี้นะคะ สามารถเชิญมาสัมผัสตัวจริงนะคะ test drive ได้ค่ะ ที่โชว์รูมมาสด้า PIJITPHET ขอนแก่นนะที่อย่างนี้ที่เรารีวิวเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะหรือจะ inbox มาถามพวกเราสี่สาวได้นะคะ ส่วนเจ้าเอ๋นะคะ สามารถ contact ได้ค่ะเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก สอง หก ห้า หนึ่ง นะคะ หรือ ไลน์ ไอ ดี เจ เอ เอ อี วาย เอ็น อี อี ค่ะ
ค่ะสำหรับของปายนะคะ ไอ ดี นะคะ พี เอ วาย นะคะ สองเก้าหนึ่งสองสามแปด นะคะ หรือว่าเป็นเบอร์โทรค่ะ ศูนย์เก้าห้า หกห้าสาม สี่แปดเจ็ดเจ็ด ค่ะ
ค่ะ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี พิมพ์นะคะ S U N A P A P I M นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง สี่ ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ พวกเรานะคะยังมีเพจค่ะสี่สาวด้วยกันนะคะ ก็จะมีจ้าเอ๋ น้องพิมพ์ น้องปลายนะคะ แล้วก็ออฟฟี่นะคะ ชื่อเพจ Mazda Lady ขอนแก่นนะคะ
ค่ะ Mazda Lady ขอนแก่นค่ะ
ด้านล่างนี้นะคะ หน้าพวกเราเลย เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะคะ Mazda วัก Lady วักขอนแก่นวักนะคะ ถ้าใครอยากต้องการโปรโมชั่นดีๆนะคะ การบริการดีๆจากพวกเรานะคะ ทักหาได้เลยนะคะท้ายคลิปนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
พวกเราต้องลาไปก่อนแล้ว จะมีคลิปถัดไปค่ะ ตัว สองจุดศูนย์ เบสค่ะ ตัวนี้ราคาน่ารักที่แจ้งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวมาดูว่าตัวเบสนะคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างค่ะ ยังไงพวกเราต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ
Trying to see your stars, but I've always feared the dark. Now I see.